หนึ่งเคล็ดลับในการได้รับคำอวยพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลายคนถามผมว่าทำยังไงดีเวลาที่ผู้ใหญ่อวยพรหรือว่าใครอวยพรก็ตามครับเราจะได้รับพรนั้นผมอยากจะบอกว่าเคล็ดลับมีอยู่ข้อเดียวครับคือการที่เราเชื่อว่าเราจะได้รับครับดังนั้นผมขออวยพรให้ทุกคนนะครับในปีใหม่นี้นะครับสิ่งที่ไม่ดีนะครับให้มันหายไปจากชีวิตของเราเลยข้อที่สองนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตข้อที่สามนะครับขอให้ทุกคนนะครับที่เขียนสิ่งที่ปรารถนานะครับใต้โพสต์นี้นะครับได้รับสิ่งนั้นเร็วกว่าที่อยากได้มากกว่าที่ต้องการและได้เต็มล้นนะครับแบบใจปรารถนานะครับดังนั้นสุขสันต์วันปีใหม่นะครับสองศูนย์สองหนึ่งนะครับขออวยพรให้ทุกคนได้รับทุกสิ่งนะครับที่เขียนใต้คอมเมนต์นี้แน่นอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรักทุกๆคนนะครับแล้วเจอกันสวัสดีปีใหม่ครับ